มาล้างถึงมันจะบ่ขาว ล้างถึงมันจะบ่ขาวป่าขึ้นนี่ครับ คนไหมบักจุก ไปได้น้องนั่นพันไป
ยูทูบเบอร์เป็นไงได้กินปลาไหม
นี่ เอาเสียงผู้เดียวพันเนี่ย โอ้ยลัด พันลัดเอา
หนองนี้นะครับ ไหลมานี่มีแต่ปลาขี้เดือดนะครับกับปลาเสียมครับผม ปลาเสียมนี่แซ่บนะครับเป็นปลาเนื้ออ่อนที่แซ่บที่สุดนะครับ อยู่หนองนี่ก็มีนะ โอ้บักหอยนี่หลายครับผมบักหอยเชอรี่ครับผม
ผู้ใดญาติอยู่เกียบไป
หนองนี่นี่ปกติบักหอยเชอรี่หลายอยู่แล้วครับโอ้ปลาขาว ปลาขาวซอยก็มีครับหนองนี่อยู่ติดกันกับคลองนะครับ
ต้มกับต้มแต่เมียหมอเขามีแม่
ช่วงวันหนึ่งหันน้ำคลอง หล่นฟังนะครับน้ำคลองออกแกงกะมีปลาสอดน้ำนะครับ
สิงเห็นนั่นนั่นอยู่ไหนสิง หางมันแดงอ่ะ
หลายอยู่นี่มีแต่ปลาขี้เดือดครับ
อันไหนบอก
สวัสดีครับพบกับผมเป็กอีสานในต้อยครับผม
เอาสิงจานแค่ผมไปถึง
มื้อนี้นะครับ มา เบิ่งนะครับเพิ่นสูบปลานะครับ อยู่หนองใหญ่นะครับผม หนองใหญ่อยู่แถวบ้านเนี่ยครับเป็นเหมาสูบ ปลานะครับ ปลาก็หลากหลายแล้วครับมันก็เป็นปลาน้ำห้วยน้ำหนอง ธรรมดาปกติเนี่ยครับปลาคอ ปลาเข็งปลาดุก นะครับ แต่ว่าอยู่นี่ บักหอยครับผมบุตร
ปลาเสียมปลาเสียม
นะครับย่างไปน้ำเพลินกันโอ้ยไม่กันไรครับผม
ลงยูทูบคน
นะครับ เพิ่นก็ย่างเก็บไปเรื่อยๆแหล้วครับผมก็อยู่นี่กับปลาครับ
โอ้ยครับผมมันน้ำพวกเนี่ย
มีอยู่หลายๆอยู่เพิ่นก็สูบอยู่นี่
ยืนพี่แม่ ที่10 กว่าไร่เนาะเหยียบ20 ไร่เนาะ
เดี๋ยวนี้ป่ามันจะทอดอยู่หมองลงไป
มันห่วงไปที่หลัง มันก็อยู่พุ่นหรอก ครับมันไม่ได้เขา
ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมไป เดี๋ยวทั้งฝุ่นน้ำไหลครับผม อาจสิเห็นยากนะ มาเบิ่งทางพี่
โอ้ยขนาดบอลนะผมไม่ได้สูบผมได้สูบตายผมจะซื้อผมอะไรซื้อยากผมไม่ได้สูบ
ปาน
ไกล
<laughs> ย่างยากครับผมน้องนี่ นี่ตั้งแต่ไอ้ผักเกษตรน้ำครับ
งั้นเร็ว
หลาย อันนี้ก็เป็นหมองเก็บหมองนึงนะครับผมเพราะมันเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ หมองใกล้ๆนะครับ ป่ายังไหล ยัง แล่นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้ก็มีแต่ปลาขี้เดือดแต่อยู่นี่
ปลาเดือดปลา
ครับ โอ้หนองใหญ่ครับผม ผมไปเกือบ10 ไร่ผมวันนี้ <laughs> นะครับพูดอะ ครับอยู่หมองนี้แหละครับผม
เขาไปขายตามตอกข้าวแมลง
เดี๋ยว น้ำเต็มอยู่หมองนี้เดี๋ยวเพิ่นก็สิสูบอีกรอบนึงนะครับค่อยมาเบิ่งกันว่าเพิ่นสิเก็บปลาอีกจังใดแบบใดนะครับเพิ่นตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้มา ลุงนะครับเก็บอยู่หมองนี้อยู่นะครับ
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำ
แต่ว่าช่วงเก็บก็ อาจจะเสียงดังแหน่จักหน่อยนะครับผมเพื่อเพิ่นสูบน้ำนำเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำจริง ล่างบ่ร่อน
โอ้หลายแต่ปลากระเดือดใช่ปะ
แล้วจะไปกระเดิด บักฮุงไอ้น้อย บักฮุงมีบ่
นะครับโอ้ปลากระเดือดหลายครับ
บักฮุงเจ้ามีบ่
กุ้งกระไร
บ่โพ้นน่ะล่ะมีบ่เขาจะไปเอามาตำ เดี๋ยวชี้รถไปเอาไว้หน่อยก็ได้เอาแต่เคียงเขาอยู่เสอยู่เทียงไหนหน่อยเดี๋ยว
แดดแท้เอานั่งอยู่เลย เอาไงนะปะ
เอ๊ะ
นั่งอยู่เลยก็แดดแท้
นั่งอยู่ดักหนึ่งละ
สิงกินมันเราติสิงเรา
ถึงรถทีนี้ก็ขึ้นไปแต่แม่เขากิน
เดี๋ยว เบิ่งมันมีคน นี่อะไรวะ
เป็นไรปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือดครับเอาไปเฮ็ดปลาแดกเป็นตะวัน โอ้งามดีครับ
โอ้ยขายรถ
อันนี้40 บาทเนาะปลาขาวต้อยเนาะ
เขาจะให้3 บาททันเดียว
ที่ได้เห็น ขอทาน
ลงมาปลายกระเดือดกระได บุ้มวิ่งหนูปิก ดีเข้าตา
เต้น
เพราะสองโลกก่อนสาขางู
ใจนี่ดี
ฮะ
นะครับ ป่าก็ นี่นะครับได้เก็บอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้
ได้ฉันแล้วกัน
สองตัวนึง
เห็นเป็นช็อตเด็ดนะครับช็อต
เดี๋ยวพอดีก่อน
ได้ปลาใหญ่ๆเนาะตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้เห็นนะครับเพราะว่า มันยังบ่มีเป็นบวกอยู่ใกล้ๆนะครับทั้งปุ่นมันก็เอาจนสิเบิดแล้วนะครับผม พูดอ่ะ วันนี้ก็
นี่ 50 บาท
เอามาเบิ่งปลากี่เดือนแล้วครับผมอ่ะ
เอาว่าตัวน้อยๆ
ตัวร้อยขายไป
คือเที่ยปกติก็อยู่
ค่าเรา
เออทำตัวร้อยแปลงตัวนั้น
ก็ได้ค่าเราไป
ได้ค่าเราค่าอย่างตัว
หนองนี่นะครับมันหกแห้งนะครับ คนที่มา
ค่ากาแฟ
หากินก็ยากนะครับ มีตั้งแต่ได้มาเหมาแล้วก็สูบไปทั้งที่แล้วครับ
ซื้อมือเศร้านี่แม่งขาดไว้เสียถุงกินนี่แม่ง ปวดกินสดซีเวียออกมาอยู่
มือไอ้ลอตเตอรี่ โล โล อยู่ไหนวะ ฝันบ่ทันได้อยู่
ว่าท่านได้ฝัน ฝันว่าได้
ติดเคียงสูบแล้วครับจะไปเก็บปลาอยู่พุ่นแล้วครับบวกอยู่พุ่น เดี๋ยวน้ำขึ้นก่อนนะครับ
กุ้งมันคืออะไรเนี่ย กุ้งอะไรวะ
ปลากันหลายนะครับผมพูดอ่ะอุ้ยมีแต่ปลา นี่ครับเดินปลาคอยังไม่ทันได้เห็นอยู่เดี๋ยว เก็บไปเรื่อยๆแล้วครับผมเดี๋ยวมันก็มาอีกเรื่อยๆละ แต่ว่าตอนนี้นะครับโอ้ยบักหอยมา ตะวันบักหอยใหญ่ๆครับผม
นกกุ้งหลายหลายนก มาหาเก็บกุ้งมัน อันนี้ปลาเสียมหน่อยนะครับเด้ออันนี้ปลาเสียมหน่อยปลาเสียม
ปลาเสียมไอ
นั่น ปลาเนื้ออ่อนครับปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนครับ กินแซ่บนะครับปลาเนื้ออ่อนเนี่ยมันมกนะครับส่วนมากก็จะไปมกแหละครับ หรือเอาไปทอดนะครับไปเฮ็ดแบบว่าไอ้ ชูชี
หรือมึงยูทูบเบอร์ยังหลังห้างก็ชิดอันนี้แปดนา ยูทูบเบอร์นาเปลี่ยน
เยี่ยม
จะท่าไหนจะท่าไหนได้ปีสอน
ลูกพี่อยู่เงาข้าเนี่ยพระท่านได้จกมัน
บ่
นักสำรวจหูมาไหม
มึงชอบเอาไป
โอ้อยู่ที่ละ
มึงชอบนี่เอาไป
อันตัด ตัดเลยค่ะตัดเลยครับ
รู้พอดีเลย
ถ้าเพื่อน
ข้าพี่แหลม ถ้าไม่มีกอค้านะครับจะได้เยอะกว่านี้ลองกิน อุ้ย
จิตตก
ทำเป็นน้ำเหมือนเจ้ามึงนี่พ่อฮอตมิมห้ามไง
โอ้โห
มีมันทำไงเดี๋ยวว่านั่งถึงแล้ว
มันเป็นทางมีมด้วยคือเป็นวินบิน
ห้ามมิมแล้วไปกินแล้ว หัวน้ำมันยังอยู่ท้ายรถ
พันหนาหนามึงเออน่ะนะง่ายๆน่ะลุกมาหลด
ครับ ตอนนี้กำลังเหลือ หมองที่อยู่ทางในนะครับตอนนี้ยังเอาไปท่านใดๆนะ ป่า เห็ด มันดุดไปเป็นพวงเลิกเป็นแขนครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อไปแย่ถมไป แย่ถมมาแผ่ไป
โอ้เอาเลี้ยวหรอ
มึงให้ยายแดงไป นี่ยังทางแปลนเถอะ ปลาข้าวเพื่อนเห็นไหม
โอ้ข้าหลวง
นี่โจ มึงจะหาด้วยหาแล้ว
เนี่ยมันเดี๋ยวกูขึ้นมาแล้วละงางละงางอยู่หุ่น
เอ้า
นี่ตีบอกชิงมาปะเข้า เข้าเธอเลยเตี๋ย
เขาจะเรียน
บอกชิงมันได้หลายก็มูหวานเนี่ยที่ปั่นทั้งสองตัวมึง
โอ้
ว่าเขาว่ามึงเรียกเอามึงพูดใส่ครั้งไหม
บ้าเตี้ย มิตรลูกเมียเจ้าต้นเยี่ยวก่อนมัวกันบ้านคอ ทั้งผู้หาเบอร์แล้วมันมนก
น้ำมันเคียงมันโทรมาแล้วนั้นมันหลังเสือของกลางเข้ามา
โอ้กูจะมีเงินให้มันบ่ละบัด
มันเคียงเอแบก
เออ
เขากำลังหาปลาอยู่
โอ้มาตอนนี้คือ สิเที่ยงนะครับผม
ปลายังขึ้นหัวอยู่นี่มึงนึง
เดี๋ยว
กาบอกไฟยังติด
หวยเรือ
ตรงย่านดอกโตยางแล้ว
หามึงแล้วกูอยู่ร้านนั่นไหม
ยังคือหูไอ้น้อยผู้นา
มันจะได้เอาไปเบิดตัวนี้ไหม
ฟันมันขาดจน ปลาดุกมันจะได้ปั่นกันล่ะ บ่แม่นปั่นซุ้มสังกันแหม
แต่ว่าเขาแย่งกันแย่งกัน
บ่ได้ให้ผู้เดียว
เมื่อไหร่ผู้เดียว
เพราะว่าเพิ่นเอาปลาคอน้ำ
เขาไม่เอาหรอก ทุกคนที่เขาแย่ง
กับปลา
มือกินของผู้หา
ทั้งปลาซิวหน่อยทั้งกุ้งครับลอย งงเงอยู่
กูจะบอกมือแรงมันเอามานอนที่เลยเด้อจังบ่ดี บ่ หกแม่จิตเบิ่งนี่เลย
เดี๋ยวมันสิฮอดให้ขวดดีๆกันนะมันสิจกลงไปหมดนั่นล่ะ
ผม บ่กล้าไปม่วนทั้งพุ่นดอกแตนบินบ่อนอยู่พุ่น
เอ้ดูนี่มาผมจับเอง
ไอ้บักสิง
ใช่ล่ะ
เอาสอบไปน้ำ
โอ้
บ่ได้ใช้
พุ่นนะครับบ่กล้าไปดอกครับพุ่นน่ะแตนไอ้มีมบินเต็มอยู่ครับ
เอาเกียงออกจากเราแน่น่ะ
เออมันกลัวแม่งกูโตวะ
ยายแก้มจะไปเอาบักโต้นะเดี๋ยวมันอุ้มกันเราพุ่นน่ะ
นั่นเดียว ว่าเจ้าวันมาวะ
มันมีคนไปแล้วพุ่นน่ะ ไปแล้วล่ะ ลาให้มันย่างไปเลย
แล้วบอกกินนี่สิเนี่ย
มันย่างไปพูด มันจะไปหาพญาอูติ
โอ้ยนี่ผมเลยว่ะ โอ้ยปลาดุกตรงนี้
นี่ปลาดุกคอนี่ก็
อยาก นั่นอยู่
ไปน้ำนองเลยไปจะไปหาปลา ไปเลย
เชี่ยเอา นั่น
แม่ปลาคอไหม
รู้
เห็นกินเห็นกิน
สมุนไปไหนเถอะ
ตกอยู่ครับตอนนี้ กำลังได้ลุ้นครับผมพูด หน้าแนบกันกับดินไปแล้วครับพูด
โอ้ยพี่นึกไปดังให้ ท่านจะถอนทำไม
พันหัวกูด้าน ลุงเอ้ย
คนละฟัง
บอกว่าถ่ายกินข้าวเนี่ย
จอดเป็นบ่ล่ะ
เอาไปกินก่อนเนาะ
นี่ครับ
มันต้องดัง
ปลาก็ได้ ตรงนี้ครับ
อันได้อันจากไห้แล้วอันไปแล้ว กี่เดือน ผมไปกี่เดือนเป็นปีปลายมันคือบ่แห้งเพราะว่ามันอยู่กับคนเรียกไหม เอา คนเรียกนี่ไปอยู่กับ
ผมยังไม่ตายวันไหนก่อน
โอ้ย น้ำก็สีตกเลยกับคนนี้คนนึกกับเมียเพราะคนนี้
เอาเวลาตาแล้วก็เด้อบ่มีปลาให้ก็จะ
ดึง กำหางก็บ่ออกมาเมียง
มาแดกไม่เยอะ
จกจก
เชียงไว้ไหน
จนจำแขนแล้วนี่เมีย
ม้วน
เอาร้อยโลนะร้อย
เอาจกไหม
ปลาเนี่ยกี่เดือนเอาร้อยโล
ลุ่นน้ำเงินครับผม
โลจะบาท
ก็ได้อยู่ไปแดก
เอาร้อยโลนะ มันลอยบ่เอาเนี่ย
เขาตาเถิงค่ะ
โอ้หน้ามันก้นคือสองมือแล้วก้นนั่น เอาร้อยโล ขันหน่อยก็ได้บ่มันจะบ่ให้ ยังว่าเนี่ยเอาร้อยโล
แต่ว่าตายใช่ไหม
มันจะตายยังไง
ดูออกมาอีกแล้ว
เอาไทยไหมยูโรเปอร์
นายกวนเอาไปดอกต้องยุด
บ่กล้าเข้าไปดอกผมยานมิม
เนี่ยจะเดี๋ยวตองมันมันแล้วคุณนั่นมันหามัน
ยังไง
หอยหมวกมาใส่
โอ้ย มันไปอยู่ใส่เลยปะที่นี่
ต้านเอาไหม
ต้านจนสุดแขนครับผม
มันแล่นอยู่
โอ้ถึงนี่ถึง
ของน้ำมันตาดนี้มันแล่นขึ้นพุ่นล่ะ
มาแม่น
น้องแตง
มันลงมา
โอ้ยแล่นขึ้นได้พอ ว่าไงชี้เนี่ยขึ้นมา
เป็นแผงเป็นแผงรถแล่นหนีแม่
แม่นดอกเนาะ
ทั้งคุณบ่มาเด้อทั้งน้องคุณเริ่มบ่มีป่าขึ้นมาเนาะโอ้ยนี่แล่นหนี
ต่ำแขนผมเนาะหมดตันไหม คนก็ยังกันไหมคน
เตรียมคนอีก
ไทยยูทูบเบอร์เนาะ
คนมาอย่าง
ภาษาโพดออเดอร์เต้าซื้อๆกับฟ้าเต้ายังไงอีกที่เต้าแม่ เต้าที่มาขอสองตัวน้อยๆนี่เต้าเนี่ยว่ามัน
เขาก็จะจบ
ว่าจะได้ปล่อยลูกสาวไปยัง
นี่เดี๋ยวนี้มันเผาเขายังไง
ของในยังตัว
จบเอายากครับพูด
ตำแขนมิดจีดีได้เลย
เอาแบบนี้มันยังดีเป็นว่าพอดีมันมาเรียกให้ปลาตายปลาแข็งไปอย่างนั้นน่ะขันมันมามันเรียกเอาเรียกเอาปลาตาย
เรียกแล้ว
เอาแบบนี้นะมันดีอ่ะ
ว่าผู้แหวง
ตายยังมันจบอยู่
จับปลาเป็นไฮปิ้นท้องมันตายเลยได้อยู่ผู้จันแม่ปิ้นแล้วปิ้นเนี่ยมันก็ตายแล้วปิ้น
เอาแม่แล้วพี่น้องพวกเจ้าแม่มันเป็นมาแต่เก่าเลยตัวเนี่ย
พี่น้องอยู่
มันเป็นตั้งแต่มาตรฐานเกิดตัวเนี่ยนะ
ออกไปแล้ว โอ้ยพลาดแล้วครับยูทูบเบอร์
ปีอะไรก็ปีนั่นยัด บอก
เอาเฮ็ดให้กินเขาแม่
ไปบอกเจ้าเหนือต้นปีไปปีกัดดักไปหาจันยมขึ้นไหมพวกไปเลยก็บอก
เป้าน้ำปลาเนาะ
เขาหลานเก่าตัวเราขามาไว้เนี่ย
หูนี่เขาเตรียมได้มาแล้วก็
นั่งเป็น
ดินนี้ครับ
นั่งเป็นดิ
ไปแล้ว
ว่ามันสูบมัน
มา
บ่เป็นมันเอาไหว
เอามึงมายืนนี่เอาขึ้นไปก่อน
ครับ
จะได้มันไม่มีขามือ
เดี๋ยวครับ โอ้ยครับตัวใหญ่เลยหัว
โอ้โหมันเป็นยูทูบเบอร์เฮา
ผู้เป่าตายแน่มึง
วันยูทูบเบอร์ปากคือเตี้ย
นี่นะครับปลาที่ได้มื้อนี้นะครับ ปลา ลุงปลาคอนะครับ เมื่อกี้นี่ได้ บักหัวใหญ่นะครับตัวนี้โอ้ นะครับ ได้ตัว ใหญ่เลยครับทั้งปลาเข็งปลา เข็งปลาเสียมนะครับปลากีเดือดเนาะได้หลายแห้งเดี๋ยวอยู่ตั้งหันเพื่อกำลังขับ ใส่ปลาอยู่นะครับผม อันนี้ผมลงมาทางตัวเนาะโอ้ยตมจะลาย เพื่อนครับผม อยู่น้ำขังน้องเนี่ยครับผม มีผู้ซื้อมาขายนะครับ
ตายออกเลย
นี่นะครับโอ้ปลาเค็งตัวอ้วนดีครับปลาเค็งธรรมชาติครับผมตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวอ้วนครับ
เงยสร้าง
ขายอยู่หนาบ่อเลยครับผม อยู่นี่ก็
ปลากิเลส
เดือดครับ
ทำปลาแดก
เห็ดปลาแดกแซ่บนะครับปลาเนี่ย
ขายก็ขาย
ขายอยู่หนาสวนหนาบ่อเลยครับ นี่ครับ แต่ละปลา
ไม่หอดเลย
คุณนะครับปลาคอเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม ปลาคอมีตัวใหญ่ปานใดนะครับ
ซ่อนซ่อนมา ถุงน้อย ถุงน้อยมา
ดึงปลาคอขึ้นมันท้ายนะ
เดี๋ยว
ครับผมพูด
บอกมาว่าปลา
ตัวเป็นโลก็มีครับ ใส่กันไปครับพูด ปลา
ก็คือภาษาไงพี่เนาะ
พูดนะครับ
ตายจังเลย
หัวใหญ่ครับผมพูด
มันค้นกันนะเวนอันเอาซ้อนถุงซ้อนกันเลย
ปลาสอยก็มีครับปลาสอยกับตัวใหญ่ แต่งจับจนมาได้บ่โดนนะครับมันตาย ตอนนี้ก็ยังหาอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ น้ำยังเหลือหลายอยู่นะครับผม นะครับผม น้ำพุ่นก็ยังเหลือหลายอยู่ จะได้สูบอีกเรื่อยๆอยู่ครับ เดี๋ยวมองเก็บก็สิมีแต่มองนี้นะครับมองเดียวเนี่ย เดี๋ยวน้ำค่อยๆไหลมาเพิ่นจะค่อยสูบดึงขึ้นอีกเรื่อยๆครับผม เป็นบรรยากาศช่วง เช้าครับผม เริ่มออก มาเก็บป่านะครับ ปลาหอยกะหลายนะครับผม แม่นได้เก็บเอาดีๆนี่ ย่างคักเลยครับ กำลังมาครับป่าทางป่ากำลังมาอีกแล้ว หลายนะครับมีปลาเค็งปลาคอนะครับหลายตัวอยู่ น่าจะว่าเป็นตัวก็แม่นแล้วว่าครับผม <laughs> ก็เป็นโลเลยล่ะครับ กำลังกระเป๋าแล้วครับ
ก็ล่ะ
เอานี่ออก มันบ่มีเขาก็ เก็บเอาไว้นะครับ
เอามาหุ้งกันไปส่งเราเลยมาตำมาหุ้งที่กินเนี่ย
ว่าอยากกินต้มปลาที่มัน
ไปแล้วครับปลา
เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินเนี้ยต้มปลาเนี่ยนะ
เอาเชียงมาพร้อมตัว
ขายอยู่นี่แหละครับผม
เอาปลาไปส่งเอาชื่อเชียงมาต้มให้เพิ่นกินแน่เพิ่นจม
เนี่ยครับผมมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ